ตัวนี้เป็นผ้ายกสีครีมนะคะ สีน้ำตาลครีม สวยมาก สีน้ำตาลครีม แล้วก็ผืนนี้นะคะ ผืนนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเขาทอยกเป็นดิ้นที่ลักษณะตัวดิ้นตัวนี้ค่ะ มันเป็นดิ้นนาคนะคะ ซึ่งมนไม่ค่อยเคยเจอเนาะ มันเป็นนาคนะคะ นาคเนี่ยก็คือสีพิงค์โกลด์ หรือว่าสีเขาเรียกทองชมพูนะคะ เขาเรียกสีทองชมพู ซึ่งตัวเนี้ยทอสอดด้วยดิ้นที่เป็นนาค แล้วก็เนื่องจากผ้าเป็นโลหะนะคะ มันก็จะมีความหนักเนาะ ตัวผ้าเนี่ยเป็นโลหะนะคะ ลูกค้า ผ้าเนี่ยเป็นโลหะ มันก็จะหนัก ค่อนข้างหนักพอสมควร แต่ว่าอย่างที่ทราบนะคะ ว่ามนเนี่ยเคยอธิบายทุกๆ ครั้งเลยว่าผ้าที่เป็นโลหะแท้นะคะ ที่เป็นวัสดุเป็นโลหะแท้นะคะ อาจจะมีส่วนผสมของเงินประกอบไปด้วยนะคะ แล้วก็แร่อื่นๆ นะคะ ที่เป็นส่วนผสม แต่ตัวนี้เป็นนาคนะคะ สีจะเป็นสีชมพู เป็นพิงค์โกลด์อะค่ะ คนโบราณเขาจะเรียกว่านาค ซึ่งตัวเนี้ยดิ้นตัวเนี้ยแตกต่างจากอันอื่นๆ ที่มนเคยมีนะ แตกต่างจากผืนอื่นๆ โดยสิ้นเชิงเลย อันเนี้ยจะเป็นเขาเรียกทองชมพู ซึ่งตัดกับสีครีมนะคะ ตัดกับผ้าถุงที่เป็นสีครีมงาช้าง เซตเนี้ยตัดได้ทั้งชุดนะคะ ลูกค้า เซตนี้ตัดได้ทั้งชุดเลย ก็คือตัดผ้าถุงนะคะ ตัดผ้าถุงได้หนึ่งผืน แล้วก็ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชิงของผ้า คุณลูกค้าผืนเนี้ยคลาสสิกมากๆ นะคะ ที่สำคัญเนี่ยดิ้นเป็นพิงค์โกลด์ คือค่อนข้างหายากพอสมควรนะคะ ผ้าพวกนี้เป็นผ้าที่ไม่ได้ว่าจะหาได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นพวกดิ้นเงินดิ้นทองถูกต้องไหมคะ แต่ว่าสีที่เราจะหากันไม่ค่อยจะเห็นในท้องตลาดโดยทั่วไปเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเดินไปแล้วเจอได้ง่ายๆ ก็คือสีนี้เลยค่ะ สีพิงค์โกลด์นะคะ หรือว่าสีนาคนั่นเอง ดังที่มนแจ้งไปเนาะ ลายสวยค่ะ ลูกค้าคลาสสิก ตัวนี้ตัดได้ทั้งชุดนะ งานเป็นเนี่ยค่ะ ดูคลาสสิกมากๆ เลย สวยๆ นะคะ เป็นแบบท่านที่ชอบความเรียบแต่หรู มนก็จะแนะนำเลยว่าผืนนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าผืนนี้เป็นผ้าที่มีความเรียบนะคะ แต่ว่าเป็นเรียบยังไงก่อนให้แบบทอสอดด้วยนาคอะค่ะ เนาะ ด้วยนาคเนี่ย คุณดูเส้นเนี่ย โอ้โห นี่คือด้านหลังนะคะ ยังละเอียดขนาดนี้ เนี่ยค่ะ คุณดูลายของเขาเนี่ยคือมีความแบบคลาสซี่ คลาสสิก แบบหรูหรา เวลาเดินเนี่ยค่ะ เวลาที่ผ้าเนี่ย เวลาช่วงจังหวะที่เราเยื้องกรายนะคะ ก้าวขาเดินเนี่ย ผ้ากระทบแสงเนี่ยจะเกิดความระยิบระยับ แล้วก็สวย ทำให้เราดูผ้าที่แบบเรียบๆ แต่มีประกาย ท่านลองจินตนาการตามมานะคะ ว่ามันจะคลาสซี่ขนาดไหน